เอ้พี่วิววันนี้เราจะมาเที่ยวที่ไหนคะพี่วิว
บางขุนเทียนครับ
ฮะ บางขุนเทียนชายทะเล เราจะไปทำอะไรกัน
ไปขี่จักรยาน
ไปปั่นจักรยานนะจ๊ะ
นี่
นี่ดูค่ะข้างหน้าดิโอ้สวยนะเนี่ย
ไม่ดูจักรยาน
ฮะจักรยานไม่เห็นอ๋อมีเมื่อกี้มีคนปั่นจักรยานเหรอ
มีปัญหาแล้ว ใช่
ว้าวสุดยอดเลย อันนี้ก็คือสองข้างทางเป็นเขาเรียกว่าป่าแสมเนาะ
เนี่ยเขาเขียนป้ายไว้โปรดระวังจักรยาน
บทระวังจักรยานเหรอแล้วโอ้
แต่ป้ายมันโดนต้นไม้ทับแล้ว
แสม ก็คือ เป็นต้นนะต้น
โอ้ย
เป็นโอ้ย ต้นไม้ที่ชายเลนเนาะป่าชายเลน โอ้ยอ้าวโฟกัสหลับซะแล้ว <laughs> นี่โฟกัสก็หลับไปซะแล้ว <laughs> อิสราเอลละคนนี้
บ้านก็
เลยนะแล้วก็ไปซบลงแล้วยืมตังค์แม่
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเราจะดูซิว่าเราจะ ไปถึงเราไม่เคยมาลึกขนาดนี้มะ มันจะเป็น ชายเลนเนาะ
กับโรงเรียนอะไรพิทยา
อ๋อ อ๋อเหรอ
เนี่ยตามที่
อ้าวนี่ไงเขาเขียนว่าศาล
เนี่ยโรงเรียนพิทยาลงกรณ์ไง
อุ้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็มีที่จอด
อ๋อพิทยากงกรอ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
นี่ไงสารโอ้ยนี่ไงแก๊งขี่จักรยานพี่วิว
4 กิโลเนี่ย
นี่
ว้าวสุดยอดเลยอ่ะ
เขาบอกให้จอดรถแถวเนี้ย
อ๋อเขาบอกให้จอดรถแถวนี้เหรอ
ถึงสามแยกเลี้ยวขวาตรงนี้จะมีที่จอดรถ แต่ตรงข้ามกับโรงเรียนพิทยาลงกรณ์
อ๋อ เขาน่าจะมีที่ให้บริการเช่าที่จอดรถอะไรอย่างนี้ป่ะ เขาเขียนนี่ไงมีรูปเส้นทางจักรยานปั่นจักรยาน
เพราะนี่ก็เลยเขาให้เข้าไปจอดเลยนะเนี่ย
อ๋อเขาให้เข้าไปจอดได้เลยเหรอ
แล้วเขารู้จักหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนดีกว่าเนาะแล้วเพื่อความชัวร์เราถาม
เนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกให้จอดตรงเนี้ย
อ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นไรถามเขาก่อน
ถามเขาก่อนดีกว่าแถวนี้ขายอาหารทะเลทั้งนั้นเลยพี่มิว
เนี่ยโรงเรียนพิทยาลงกรณ์
อ๋อ
หรือว่าจอดในโรงเรียนได้ก็ไม่รู้นะ
เนี่ยเหรออ๋อตรงนี้คือโรงเรียนเหรอ โรงเรียนอ๋อนี่พิพิธภัณฑ์ด้วยนะเนี่ยเฮ้ยปูยักษ์พี่มิว
เนี่ยเดี๋ยวขี่เส้นนี้
มีปูยักษ์ด้วย โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ไม่ชื่อเพราะจัง ยังไงเราจะไปปั่น
น่าจะลานเมื่อกี้แหละจอดตรง
จักรยานกัน
เดี๋ยวลองวนดูก่อนเผื่อเขาให้จอดในโรงเรียน
ตอนนี้เรา survey ก่อนเพราะเราเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ชายทะเลบางขุนเทียนเนาะ
เนี่ยเขาให้คนเลี้ยวเข้าไปจอดเลย
อ๋อนี่โรงเรียน อุ้ยมีคนร้องเพลงด้วยพี่วิว อ๋อวิทยุใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
อ๋อนี่ตรงนี้คือโรงเรียนป่ะ
พี่เอิร์ธภัทรวี จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรัก
ไม่หรือว่าเขามาเอง
ฐานะที่ฉันที่ เฮ้ยเราได้ฟังเพลงเขาร้องสดเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือหมายถึงว่าคนนอกเหรอ
ใช่ก็คนโทรมา
อ๋อคนโทรมาแล้วก็ขอร้องเพลงในรายการนี้ FM อะไรอ่ะ 103.5 โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวสวยจังเลยอ่ะพี่วิวร้านนี้สวยอ่ะ
เนี่ยมีคนมาจักรยาน แล้วถามพี่เขาเลยเนี่ยเดี๋ยวถามคนขี่ไป
ถามพี่เขาเลยดีกว่านี่ไงนี่ไงมีจักรยานอยู่หลังรถเฮ้ยเจ๋ง
พี่เขาจอดตรงนี้ได้ไหม
เออเดี๋ยวเราถามเขา
จะมาขี่จักรยานเนี่ย
หรือไม่เราก็เสียค่าบริการให้เขาซะหน่อย
ถามเขาดีกว่า
ถามเขาดีกว่าเพื่อความชัวร์
เนี่ยเห็นไหมกินข้าวได้ด้วย
เฮ้ยดีอ่ะร้านนี้สวย ร้านอะไรอ่ะร้านแพร ครัวแพรขวัญใจนะพี่วิว
ครัวแพรขวัญใจซีฟู้ด
ขวัญใจโอ้เหรอบรรยากาศดีเดี๋ยว ก๊อกก๊อกก๊อก น้องหลับอ่ะน้องหลับ
ไงอยู่เป็นแก๊งไปถ่ายพี่เขาดิไป
เขาบอกว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าจอดให้
อ๋อจอดได้เหรอ
พี่เขาบอกนะพี่เราไปถามเราไปถามพี่เขานะ
อ้าว อ้าวเราไม่ถามเจ้าของดิ
ไม่รู้เจ้าของนี่เรามาเขาเป็นแก๊งเลยอ่ะแก๊งใหญ่เลย
ไม่เราถามเจ้าของร้าน
แต่เขาบอกว่าได้เลยเอาจักรยานจอดตรงนี้
นี่วันนี้ท้ายรถของเราก็จะเต็มไปด้วยจักรยานพับ โอเคเดี๋ยวเราจักรยานลงก่อนนะคะ โอเค เราจักรยานพับมานะคะ วันนี้เราเอารถพับมาขี่ที่ชายทะเลบางขุนเทียนเป็นครั้งแรก เดี๋ยวดูซิว่าที่นี่จะเป็นยังไงมั่งเราไม่เคยมากันเลย
ตัดอย่างนี้เหรอ
โอเค
ไหม
นี่
เรียก
หมุนให้ตรงนะเอา
อย่าลืมอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ได้อ่ะ
อันนี้ด้วย
รีบอันนี้ออกมาก่อนนะจ๊ะ สีแดงนี่จะหนักกว่าคันนี้ นี่ ตรงไหมขอเอียง ให้ตรง โอเคเรียบร้อยหนึ่งคันอ่ะ ไป
โอเคครับ
เดี๋ยวนะระวังมือลูกระวังมือ เดี๋ยวนะโอเคค่อยๆค่อยๆใจเย็น เดี๋ยวตั้งขยับมาตรงนี้
ล็อกให้ดี
เดี๋ยวไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวดาวมัน
เข็นมาตรงนี้หน่อย เข็นมาตรงนี้ก็ได้โอ เคอันนี้พับ2คันและ ทั้งหมดวันนี้เราพับมา4คัน นี่วันนี้เราพา ศูนย์เยาวชนคลองกลุ่มมา <laughs> พาเสื้อมา โอเคพี่บิวไปรับดาฮอนเลย แล้วก็อีก2คันจะเป็นดาฮอน
โอเค
เดี๋ยวเราจะเรียงขายจักรยานกันอีกแล้ว
ทำเลยลูกงั้นทำเลย
อึ๊บค่อยๆปึ๊บโอเค ใช่ไหม ให้ตรงก่อนใช่ไหม ปึ๊บโอเค ระวังทับนิ้วเด้อ <laughs> เอานิ้วสอดเข้าไปเด้อโอเค
ขาตั้งลูก
แล้วก็
ขาตั้งก่อน
ดันเข้าไปก่อน
ตอนนี้ได้แล้ว
ดัน ปึ๊บมันยังไม่ตรงใช่ไหม
ทำแล้วตั้งขาได้สบาย
ใช่เราก็ต้องบิดให้มันตรงก่อนโอเค แล้วก็ดันเข้าไปเลย
ได้
ใช่มันจะดันเข้าไปเลย แหน่โอเคแล้วก็ล็อกไว้เรียบร้อยโอเคต่อไปพอขึ้น
แล้วก็อัน
ไม่ว่าจะหาที่จอดยากง่ายนะ
ฮะ
เขาจอดกันตรงนี้
แสดงว่าตรงนี้ร้านแถวนี้จอดได้หมดเนาะ
ก็
อำนวยความสะดวก
ก็ได้หมดไหม
ได้หมดเลย
เอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาใช่ดึงขึ้นมาเลย
ตรงนี้แล้วก็
มันจะแข็ง
จับแน่นๆแล้วมันก็จะเป็นสปริงเข้าไปเลยปึ๊บเรียบร้อย นี้ตรงไหมคะ ก็เอาเบาะขึ้น
เดี๋ยว
อ่ะ